ไอ้น้อง รีบกินนะ
เพิ่งมาครับพี่ผมเพิ่งมาครับ
ไม่ต้องห่วง ร้านขายยาอยู่ข้างๆพี่สั่งยาแดงไว้รอแล้ว
ทำไมเหรอครับ
เองก็รู้นั่งใกล้พี่มันออกจากนี่มันไม่มีแผลไม่ได้
แต่ผมมากับเพื่อนนะครับ
เฮ้ยตรงนี้เกะกะฝากวางเลย
พี่ผมมันเกินไปไหมพี่
เกินไปอะไร กินให้มันอิ่มไอ้น้อง ต้องการไหมเนี่ย
ไม่ต้องการครับ
มาใครมาสองคนเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย พี่มันมองหน้าผม มันมองหน้าผม
เอ้ยน้อง มาสองคนแล้วใครจะเอาศพกลับวะ ฮะ
ศพใครครับ
ศพแม่งสองคนนี่แหละ
อ๋อไม่
อย่ามองหน้าเพื่อนพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พูดเสียงดังทำไมวะ
พี่ดูห้องหน่อยเลย
เขามองมาเต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอ้น้อง กินกินไป
พี่ มันมองหน้าผมอีกแล้ว